พี่ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ1 2 3
นี่ค่ะ capture ค่ะ
capture
ตรงนี้เลยค่ะตรงนี้เลยค่ะ
ซัมซุงให้ตังค์เหรอ
ตรงนี้นะคะ
เอาโบครับความรู้สึกที่เรามาออกรายการ
ค่ะ
มาเปิดใจในวันนี้
ทำไมถึงยอมมาเปิดใจในวันนี้
ก็คือตอนแรกก็กะว่าจะให้มันเรื่องมันเงียบๆไปนะคะ แต่พอดีว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเราก็เลยอยากจะออกมาปกป้องตัวเองนิดนึงนะคะออกมาชี้แจงนิดนึง
อีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่มีอะไรคืบหน้านี่หมายถึงยังไงคะที่เรารอ
ก็คือเขาไม่ได้ออกมาพูดอะไรอะค่ะ เกี่ยวกับข่าวที่เกิดขึ้นนะคะ
เราก็เลยทนไม่ไหวก็เลยออกมาตรงนี้เลย
ใช่ ไม่ใช่ทนไม่ไหวคือเราก็อยากจะออกมาชี้แจงในส่วนของเราอะค่ะ
เราต้องการให้ตัวพี่ปีเตอร์เองพูดอะไรเกี่ยวกับในตัวเราครับ ที่เรายังค้างคาใจอยู่ถึงต้องออกมาในรายการวันนี้
ก็คือในที่เราโดนกล่าวหาค่ะ เรื่องว่าเป็นมือที่3ก็อยากให้ออกมาเคลียร์ตรงนี้อะค่ะ
เราจะเคลียร์ยังไงครับกับมือที่3คำนี้
ก็คือชี้แจงรายละเอียดว่ามันเป็นยังไง
แล้วเราได้มีการได้คุยกับพี่ปีเตอร์บ้างหรือยังคะที่อยากจะให้เขาออกมาเคลียร์
ไม่เลยค่ะ
หลังจากเป็นข่าวได้พูดคุยกันบ้างไหมคะ
ไม่เลยค่ะ
ไม่ได้คุย
ไม่ได้คุยเลย
เราพยายามจะติดต่อเขาไปไหมครับตัวพี่ปีเตอร์เอง
ช่วงแรกๆมีที่เริ่มเป็นข่าวนะคะ ก็มีการติดต่อค่ะ แต่คือก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับ
แสดงว่าพี่ปีเตอร์ไม่ได้รับสายหรือยังไงครับ
ใช่ค่ะ
ที่อยากจะติดต่อไปที่อยากจะพูดคุยอะไรกับเขาครับช่วงที่มีข่าวขึ้นมา
ก็พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับข่าวเนี้ยค่ะใช่
พูดดังกว่านี้
อ๋อได้ค่ะ
ย้อนถามถึงความสัมพันธ์กับปีเตอร์หน่อยค่ะ
ค่ะ
พอมาเป็น
สนิท
จุดเนี้ยสนิทกันได้ยังไงอะไรยังไงไปเจอกันที่ไหน
คือเจอพี่ปีเตอร์ครั้งแรกตอนที่ทำงานอยู่โรงแรมนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่พิตตี้นะคะ คือทำงานอยู่ที่โรงแรม แล้วก็พี่ปีเตอร์ก็เป็นแขกที่โรงแรมค่ะ ก็เจอกันครั้งแรกที่นั่นค่ะ
ได้ถ่ายรูปแบบมีเห็นมี
อ๋อคือใช่ค่ะถ่ายรูปครั้งแรกก็ที่โรงแรมค่ะ กับพี่พนักงานคนอื่นก็ถ่ายด้วยค่ะ
แต่ในภาพเหมือนว่าจะมีแค่เราสองคนแล้วก็มีหลายภาพด้วยที่เป็นภาพคู่
อ๋ออันหลังจากนั้นก็เป็นรูปหลังจากนั้นนะคะที่รับอาสาที่จะพาพี่เขาแบบทัวร์บุรีรัมย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นเหมือนเป็นไกด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเป็นคนพื้นที่แล้วพี่เขามาคนเดียวด้วย พี่เขาก็เลยไม่รู้ทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากนั้นเราได้มีการติดต่อกันอีกไหมคะหลังจากที่ไปงานครั้งนั้นนะคะ
คุยไลน์
หลังจากที่ไปบุรีรัมย์อะค่ะได้มีการติดต่อกันอีกไหมคะ
ไม่ค่ะเพราะพี่เขากลับมากรุงเทพก็ไม่ได้ติดต่อกันค่ะ
แต่มันมีภาพหลุดในผับที่เหมือน
แบบแนบชิดกัน
แนบชิดแบบจูบกัน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือในผับคือเสียงมันดังอยู่แล้วอะค่ะเลยเวลาคุยมันอาจจะต้องแบบใกล้ชิดกระซิบนิดนึงแต่ว่าไม่มีอะไร
แต่ไปไหนด้วยกัน2 ต่อ 2บ่อยไหมคะเพราะในแต่ละภาพก็จะเป็นเหมือนไปกัน2คนอย่างเดียว
อ๋อมีเพื่อนไปด้วยค่ะเพื่อนของโบไปด้วยใช่
อ่ะถามถึงข่าวลือที่คนบอกว่าทางบุรีรัมย์เห็นเราว่าแบบความสัมพันธ์อาจจะเกิน
เกิน
แบบคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเห็นกันทั้งบุรีรัมย์เลย
ความสัมพันธ์เกินคนรู้จักคือยังไงคืออาจจะ
สนิทกันเกินแบบว่าที่เพิ่งรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันคบหาดูใจกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะคะเวลาออกไปข้างนอกก็ปกติอะค่ะคือไม่ได้มีการแบบ แสดงพฤติกรรมอะไรที่มันดูว่า เกินที่ดูว่ามีความ
มีครอบครัวแล้วอะไรอย่างนี้
อ๋อรู้ค่ะส่วนตัวรู้ค่ะ
เคยได้มีการถามไถ่ตัวพี่ปีเตอร์ไหมครับว่า เกี่ยวกับเรื่องแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ค่ะไม่ได้พูดถึงเรื่องไม่ได้ถามเรื่องครอบครัวเลยค่ะ
จริงๆแล้วระหว่างกับที่คุยกับพี่ปีเตอร์แบบเขามีท่าทีว่าแบบเชิงชู้สาวว่าจีบเราอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
ไม่มีนะคะพี่เขาจะเป็นสไตล์แบบฝรั่งอะค่ะคือใช่แล้วก็เหมือนแบบจริงๆไม่มีอะไรอะค่ะแต่ว่าถ้าคนภายนอกคนไทยอาจจะแบบเฮ้ยมันมีอะไรหรือเปล่าแต่ฝรั่งเขาจะไม่ค่อยคิดอะไรกันค่ะ
แต่จาก Facebook เห็นเวลาที่เราโพสต์มันเหมือนกับว่าไปในเชิงแบบชู้สาวอะไรประมาณนี้
ใช่ไม่คือต้องบอกก่อนนะคะว่าบาง status เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับพี่ปีเตอร์มันอาจจะเป็นเกี่ยวกับคนอื่นซึ่งตอนนั้นก็ต้องบอกก่อนว่าโบมีคนที่คุยอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะคือส่วนรูปที่คนเขา cap มาเขาจะเอามาไปติดต่อกันคือเอา status กับรูปภาพมาติดต่อกันมันก็เลยทำให้ดูเหมือนมีน้ำหนักขึ้นนะคะจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันค่ะ
แล้วสำหรับแฟนเราว่าอย่างไรบ้างครับเพราะว่าเราสนิทสนมกับพี่ปีเตอร์ด้วยอะไรเงี้ยเขามีการหึงอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อจริงยังไม่มีแฟนค่ะมีแค่คนที่คุย
คนที่คุย
ว่าไงบ้าง
เขาก็มีถามค่ะว่าเอ้ยเป็นอะไรยังไงเราก็ชี้แจงแล้วเฮ้ยไม่มีอะไรนะคะรู้จักกันเฉยๆค่ะ
จริงๆแล้วกับข่าวที่เกิดขึ้นมันสร้างผลกระทบกับเราอย่างไรบ้าง
โอ้กระทบหลายอย่างเลยค่ะทั้งการงานการใช้ชีวิตด้วยแล้วก็ มันส่งผลไปถึงครอบครัวด้วยอะค่ะ
เห็นบอกว่าออกจากบ้านไม่ได้อะไรเงี้ยออกไปไหนคนก็จะมองคนก็จะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะช่วงแรกๆมองตอนนี้ก็ยังมองอยู่ก็ ค่ะ
มีคนมาถามไถ่เยอะขนาดไหนครับกับเรื่องข่าวเรา
เยอะมากค่ะ
แล้วพ่อแม่เรามีเครียดขนาดไหนครับ
คือค่ะคุณแม่เครียดมากค่ะเพราะว่า มันมีการด่าถึงครอบครัวด้วยพาดพิงไปถึงบุพการีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็ เครียด กับข่าวที่เกิดขึ้น
คอมเมนต์ที่มันเข้ามาค่อนข้างที่จะแรงมากเลยครับคุณโบรู้สึกยังไงครับรับมันไว้ยังไงบ้าง
ค่ะ ช่วงแรกก็รับไม่ได้อะค่ะก็ คือก็เข้าใจว่าคนที่เสพข่าวเขาอาจจะ มีอารมณ์เกลียดจากข่าวที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คือ เขาก็คงด้วยความที่ด่าอาจจะสนุกปากด้วยหรืออะไรแต่ว่าเขาไม่คิดว่ามันจะมีเอฟเฟกต์กับความรู้สึกของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็รู้สึกแย่มากค่ะ
มันทำให้เราทนไม่ไหวจนต้องปิด ทุกอย่างของโลกโซเชียล
ใช่คือจริงๆไม่ได้อยากหนีนะคะแต่คือไม่อยากรับรู้อะไรอะค่ะ
แต่คนงงว่าทำไมรูปมันถึงหลุดมาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเหมือนเราตั้งใจปล่อยไหมอะไรเงี้ยอยากดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อรูป ที่เป็นที่โบถ่ายเองนะคะมันเกิดจากการที่โบโพสต์ลงใน Facebook ของตัวเองนะคะแล้วก็ สายตาคนอื่นก็ได้ก็เลยเราแต่ว่าโพสต์แล้วก็ลบไปแล้วอะค่ะแต่ว่ามีคนแคปเอาไว้
แบบตอนกระแสพอดีอะไรเงี้ย
ไม่ค่ะรูปเป็นโพสต์นานแล้วค่ะแต่ว่ามีคนแคปเอาไว้
เพิ่งมาขุดคุยตอนที่เป็นข่าว
คือเขาแคปเอาไว้ก่อนหน้าที่จะเป็นข่าวค่ะ
เราโพสต์ไว้นานแค่ไหนนะคะก่อนเป็นข่าวนานหรือยัง
2 เดือนค่ะเมื่อค่ะก่อนเป็นข่าว2 เดือน
ตอนที่ไปเที่ยวกับพี่ปีเตอร์ช่วงนั้นระยะเวลานานแค่ไหนคะ
ระยะเวลานานแค่ไหน คือแค่ช่วงเวลาที่พี่เขาไปมันจะมีช่วงการแข่งขัน รถอะค่ะ ใช่ก็ไม่กี่วันนะคะ
เกิดขึ้นก่อนเป็นข่าวนานไหมครับ
นานค่ะช่วงเดือนกว่าๆ
แต่มันก็แบบมีคนเมาส์มีคนพูดว่าตอนที่เราอยู่กับพี่ปีเตอร์มันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งมากกว่าแบบคนสนิทมากกว่าแบบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนทางชู้สาวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาทราบได้ไงคะ
เนี่ยค่ะเราพูดหน่อย
มีหลายกระแส
มีหลายประเด็นอะไรอย่างเงี้ยยืนยันนิดนึงค่ะ
คือเรื่องแบบนี้คนจะพูดยังไงก็ได้ป่ะคะใช่ไหมคือจริงๆมันก็ไม่มีอะไรอะค่ะคือก็ไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกัน
ตัวเราหนักใจไหมครับที่คนมองว่าเรามีความสัมพันธ์แบบเป็นในเชิงชู้สาวกับตัวพี่ปีเตอร์เลย
หนักใจมากค่ะคือด้วยความที่พี่เขาก็มีครอบครัวแล้ว ด้วยแล้วก็ มันก็เหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะคือเราตกเป็นจำเลยป่ะคะใช่
แต่หลายคนงงกับการที่เวลาเราไปเที่ยวที่ไหนแล้วคนก็จะเห็นกันทั้งจังหวัดอย่างเงี้ยไอ้เรื่องข่าวลือ
เหมือนกับเรามาท้าทายออกมาท้าทายเยอะอย่างอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ค่ะพอดีบุรีรัมย์มันเป็นเมืองเล็กๆอะนะคะคือไปที่ไหนคนก็ต้องเห็นอยู่แล้วแล้วด้วยพี่เขาเป็นคนดังคนก็จะขอถ่ายรูปอะไรเป็นเรื่องปกติแต่คือเราก็แสดงตัวปกติค่ะไม่ได้อะไร
เราไม่เก่งหรอกครับแบบว่าในการไปไหนมาไหนที่ถูกจับตามองที่บุรีรัมย์อะไรอย่างเงี้ย
เฉยๆค่ะเพราะเราก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว
เราไปกันหลายคนแต่
ไม่มีค่ะ
เราไปกันหลายคนแต่ทำไมคนมาโฟกัสเรากับแค่ปีเตอร์ที่เราไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยที่บุรีรัมย์
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะอันนี้
แล้วสำหรับตัวโบเองคิดว่าพี่ปีเตอร์เขามีท่าทีมาจีบเราไหม
ไม่มีค่ะ
ยืนยันเลยว่าไม่มี
เรามีเบอร์พี่ปีเตอร์ไหมครับมีเบอร์มีไลน์อะไรคุยกันนอกรอบกว่านี้ไหม
มีไลน์ค่ะ
มีหยอดคำหวานมีอะไรในไลน์หรืออะไรนี้ไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่อยได้แชทกันค่ะ
ส่วนใหญ่จะโทรซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
ก็ไม่ค่อยพอพี่เขากลับกรุงเทพก็ไม่ได้คุยกันค่ะ
ไม่ได้คุยเลยค่ะการติดต่อ
ไม่เลยค่ะ
จากการขอเบอร์อะไรครับคือพี่ปีเตอร์มาขอเราก่อนหรือเปล่า
ใช่ค่ะก็อย่างที่เคยบอกไปว่า ตอนนั้นที่พี่เขาจะให้พาไปร้านอาหารนะคะเขาก็เลยได้ขอเบอร์ไว้ค่ะเผื่อว่าหลงทางกันอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราเป็นคน